บ่ว่าสิเป็นบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วปู่ย่าตายายนี่เห็นบ่ความลำบาก ขนลุกเลย มันเป็นพลังงานของผู้ใดเนาะ จ้านี่ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นรู้สึกว่า เอ่อเพิ่นเคยลำบากมาเพิ่นคิดฮอดพวกเจ้าเข้าใจบ่เพิ่นได้รับบุญ เพิ่นมีแรง เอ่อเพิ่นมีแรงเพิ่นมีพลัง เพิ่นสิช่วยเจ้าให้ประสบผลสำเร็จ เจ้าอยากมีเงินสร้างบ้าน เจ้าสิได้มีเงินสร้างบ้าน โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นองค์ประธานเอ่อในในคุณงามความดีที่เจ้าเฮ็ดเฮ็ดมาตลอดเฮ็ดไปให้บรรพบุรุษตลอดทุกๆปีเอ่อของเราเนาะเออนี่ ทุกๆศาสนาเด้อจ้าเด้อบ่บ่จำเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธ แต่ว่านี่มันเป็นบุญประดับดินเนาะจ้าเนาะของคนอีสาน ผู้ผ่านเข้ามาพ้อก็คือเป็นคนดีทั้งนั้นล่ะจ้าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกคนเป็นคนดีทั้งนั้น หากว่าบ่ดีก็ปรับเปลี่ยนได้นิสัยใจคอเนาะจ้าเนาะการใช้ชีวิตบ่แม่นว่าสิทุกคนสิเอ่อชั่วกันหมดบ่แม้กระทั่งเอ่อคนที่บ่เคยเอ่อบ่ดีแต่ว่าก็กลับใจมาเป็นคนดีได้เออจั่งซี้นะจ้าเออ นี่ล่ะเพิ่นคิดพ้อตอนเอ่อเคยลำบากนำกันมาอ่าเพิ่นคิดฮอดเจ้านี่เห็นบ่เพิ่นสิให้พรเจ้าเดี๋ยวก่อนเด้อจ้าดับเทียนก่อนเพราะว่ามันสิหมดแล้ว